คุณเคยสงสัยไหมว่า เวรกรรม มันมีจริงหรือไม่ และเคยสงสัยไหม ว่าสิ่งที่เราทำลงไปกับสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าเรา มันจะย้อนกลับมาหาเราได้หรือไม่ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องของชายคนหนึ่ง ที่คิดว่าตัวเองนั้นอยู่เหนือกฎของธรรมชาติ และเรื่องกรรมของเขาหากเขาได้ทำสิ่งใดลงไปมัน ย่อมได้รับสิ่งนั้นตอบแทน อย่างสาสม ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายชื่อว่า ลุงย้อย อายุราว50 ปี ได้อาศัยอยู่บ้านหลังเล็กๆท้ายหมู่บ้าน เป็นบ้านที่ชาวบ้าน มักจะหลีกเลี่ยงในการเดินผ่าน ลุงย้อย แกเคยเป็นช่างก่อสร้างที่มีฝีมือ มีเมีย มีลูก แต่นั่นคือเรื่องของอดีต วันที่ภรรยาและลูกสาววัย8 ขวบของเขา ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน เขานั้น ก็จมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของขวดเหล้า10 ปีผ่านไป ลุงย้อยกลายเป็นคนที่ชาวบ้านเรียกว่า ผีเมา ตื่นมาก็เมา เย็นมาก็เมา ไม่มีงานทำที่แน่นอน ใช้ชีวิตด้วยเงินช่วยเหลือจากญาติไกลๆและความเมตตาของชาวบ้านที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มหมดความอดทนกับลุงย้อยนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เขาเป็นคนขี้เมาแต่เป็นนิสัยที่โหดร้ายที่มีต่อสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน ป้าสมปองแกพูดว่า
ลุงย้อยนี่ มันเปลี่ยนไปมากนะ เมื่อก่อนนะ เขาเป็นคนใจดีใจดี รักเมียรักลูก แต่พอเขาสูญเสียครอบครัวไป เขาก็เหมือนโกรธไปซะทุกอย่างโดยเฉพาะนะหมากับแมว
ทุกครั้งที่หมาแมวในหมู่บ้านเดินผ่านเขา หรือมาขอข้าวข้างบ้าน ลุงย้อย จะฟาดมันด้วยไม้ไผ่ยาวๆ โดยความโมโหที่ดูเกินเหตุผล เด็กๆในหมู่บ้านเคยมาขอร้องให้ลุงอย่าทำร้ายสัตว์ แต่ลุงย้อยกลับพูดว่า มันก็แค่หมาตัวหนึ่ง จะอะไรนักหนาวะ คนตายยังไม่ร้องขนาดนี้เลย น้องมิ้น เด็กหญิงวัยอายุ12 ปี ที่บ้านอยู่ใกล้ๆ เคยถามแม่ว่า ทำไม ลุงย้อยถึงโหดกับหมากับแมวขนาดนั้น แม่มิ้นได้ตอบลูกว่า ลูกจ๋า บางทีคนที่เจ็บปวดมากๆเขา ก็อยากให้สิ่งอื่นเจ็บปวดเหมือนดั่งเขา แต่นั่น ไม่ได้หมายความว่าถูกต้องนะ ในหมู่บ้าน มีหมาจรจัดตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าดำ เป็นหมาขนาดกลาง ตัวไม่ใหญ่มาก ขนสีดำเข้ม มีหูพับ และดวงตาสีน้ำตาลอ่อนๆ ที่มันดูอ่อนโยนและฉลาด เจ้าดำ ไม่ใช่หมาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหมาที่รักของทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านทุกคนรักเจ้าดำ เพราะมันเป็นหมาที่อ่อนโยน มันไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยเห่าใส่คนโดยไม่มีเหตุผล เด็กๆชอบมาเล่นกับเจ้าดำ และเจ้าดำ ก็เป็นดั่งเหมือนเพื่อนของพวกเขา น้องมิ้นเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเจ้าดำมากที่สุด เธอมักจะเก็บข้าวที่เหลือมาให้เจ้าดำกิน และเจ้าดำก็มานั่งรอน้องมิ้นที่หน้าบ้านทุกเย็น วันหนึ่ง เป็นวันที่ฝนตกหนัก น้องมิ้นไปค้างที่บ้านยาย เจ้าดำ เลยไม่ได้กินข้าวเย็น มันหิวมาก จึงเดินไปคุ้ยอาหารที่ถังขยะหลังบ้านต่างๆ ตอนเย็นวันนั้น ลุงย้อยเมาหนักกว่าทุกวัน เพราะว่าวันนั้นเป็นวันครบรอบ10 ปี ที่ภรรยาและลูกเขาเสียชีวิต เขานั่งดื่มคนเดียวจนมืดค่ำ และเมื่อเขาเดินโซซัดโซเซออกมาข้างนอก เขา ก็ได้เจอกับเจ้าดำ ที่กำลังคุ้ยถังขยะหลังบ้านอยู่ เศษอาหารกระจายเต็มพื้นไปหมด ลุงย้อยตะโกนมาว่า ไอ้หมาเวร มึงมาลื้อของอะไรแถวบ้านกูวะ เจ้าดำหันมามองลุงย้อยด้วยสายตาตกใจ มันไม่เคยเห็นใครตะโกนใส่มันขนาดนี้ มันจึงยืนนิ่ง ลุงย้อยหยิบไม้ไผ่เส้นหนาที่เอาไว้กวาดใบไม้ ฟาดลงไปที่หลังเจ้าดำอย่างแรง เจ้าดำร้องเสียงเอ๋ง เจ้าดำหางตกแล้ววิ่งหนี แต่ลุงย้อยไล่ตาม ตีมันต่อไปเรื่อยๆ น้องมิ้นที่เพิ่งกลับมาจากบ้านยายได้เสียงดังก็วิ่งออกมาดู ลุงคะลุงคะไม่เอานะคะเจ้าดำยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันแค่หิวค่ะ หุบปากกูจะตีมันกูจะตีมันให้ตายนี่แหละมันมาลื้อของแถวบ้านกูกูจะตีมัน เจ้าดำ พยายามวิ่งหนี แต่มันไม่คุ้นเคยกับความรุนแรง จึงไม่ได้วิ่งเร็วเท่าไหร่ ลุงย้อยตีมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม้ไผ่ฟาดลงที่หัว ที่ขาที่ท้อง เจ้าดำร้องเสียงโหยหวน จนน้องมิ้นร้องไห้ ลุงคะ หยุดนะมันจะตายแล้วลุง แต่ ลุงย้อยไม่หยุด ราวกับอยากระเบิดความโกรธแค้นที่มีอยู่ในใจมากว่า10 ปี ออกมาผ่านการทำร้ายสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าเขา จนไม้ไผ่ ฟาดลงที่ศีรษะเจ้าดำอย่างแรง เจ้าดำ ล้มลงนิ่ง เลือดไหลออกจากหัวและปาก ตาที่เคยใส และอ่อนโยน กลับจ้องมองลุงย้อย เหมือนมีคำถามอยู่ในใจว่า ตีฉันทำไม น้องมิ้น ร้องไห้คร่ำครวญ จนเด็กๆคนอื่นมารวมตัวกัน ทุกคนตกใจ และร้องไห้ออกมาพร้อมกัน เจ้าดำตายแล้ว เจ้าดำตายแล้ว ลุงย้อย ลุงย้อยฆ่าเจ้าดำ แต่ลุงย้อยกลับหัวเราะสะใจ หยิบขวดเบียร์ขึ้นมาดื่ม แล้วเดินกลับบ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ตายได้สักทีนะไอ้หมาเวรสมควรแล้วมาคุ้ยขยะแถวบ้านกูทำไม ชาวบ้าน มาช่วยกันเก็บศพเจ้าดำ ทุกคนโกรธแค้นลุงย้อยมาก แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะกลัวเขาจะเมา แล้วทำร้ายคนอื่นด้วย น้องมิ้นกอดเจ้าดำและร้องไห้ จนแม่ต้องมาพาเข้าบ้าน แม่คะ ทำไมลุงย้อย ถึงโหดร้ายกับเจ้าดำแบบนี้ เจ้าดำ มันไม่เคยทำร้ายใครเลยนะ ลูกจ๋า บางทีคนที่ใจดำแล้ว เขา จะทำแต่สิ่งที่ใจดำเท่านั้น แต่เชื่อแม่เถอะ ไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่ทำแล้ว มันไม่มีผลตอบแทน คืนแรก หลังจากที่เจ้าดำได้ตายลง ลุงย้อย ยังคงเมาและนอนหลับสนิท แต่ตี 3เขาดันตื่นขึ้นมา เพราะว่าเขาได้ยินเสียงแปลกๆหน้าบ้าน เสียงเหมือนเล็บ ข่วนประตูไม้หน้าบ้านของเขา และเสียงหายใจหอบแรง เหมือนเสียงหมาที่เหนื่อยมาก ลุงย้อยตื่นขึ้นมายังมีอาการเมา แต่เขา ได้ยินเสียงชัดเจน เอ้ย ใครมันมากวนกูดึกๆขนาดนี้วะ เดี๋ยวเถอะมึง เขาลุกไปเปิดประตู ไม่มีอะไรเลย ลมพัดผ่านใบไม้ร่วงกระทันหัน เฮ้ย ตกใจหมดไอ้ห่า สงสัยจะดื่มหนักไปหน่อย เขาปิดประตูแล้วก็กลับไปนอน แต่ไม่นาน เขาก็ได้ยินเสียงนั้นอีก คราวนี้ มีเสียงประกอบด้วย เสียงเหมือนอะไรบางอย่าง ลากตัวเองมาตามพื้น ไอ้เวรที่ไหนมากวนกูวะ กูตีมันตายแล้วยังไม่ยอมตายอีกเลย และเมื่อเขาเปิดประตูครั้งที่สอง เขาก็เจอ รอยเท้าเปียกบนพื้นไม้อยู่ที่หน้าประตู แต่ไม่ใช่รอยเท้าคน เป็นรอยตีนหมา และมีรอยเลือดเปื้อนเป็นหยดๆนำทางจากประตู ไปยังพุ่มไม้ไผ่ข้างบ้าน ลุงย้อยเริ่มรู้สึกหวาดกลัว เขาเดินตามรอยเลือด แต่พอไปถึงพุ่มไม้ไผ่รอยเลือด ก็ได้หายไป พอเขากลับมานอนได้ไม่นาน ลุงย้อยเขาก็เริ่มฝันร้าย ในความฝัน ลุงย้อย เห็นตัวเอง กำลังยืนอยู่ที่บ่อน้ำหลังบ้าน รอบๆมืดมิด มีแสงจันทร์เป็นแสงเดียว แล้วเขา ก็ได้เห็นเจ้าดำ มันเป็นหมาตัวใหญ่ ใหญ่กว่าเดิมหลายสิบเท่า ขนสีดำคล้ำ ตาแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ เจ้าดำเดินมาหาเขาอย่างช้าๆ ที่หัวของมัน มีรอยแผลเปิด เลือดหยดลงมาที่พื้น เจ้าดำในฝันได้พูดกับลุงย้อยว่า ลุงย้อย ตีดำทำไม ฆ่าดำทำไม ดำ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ลุงย้อยพยายามไล่เจ้าดำเอ้ยไปให้พ้นนะเว้ยมึงตายแล้วนะเว้ยกูตีมึงตายแล้วนะมึงจะมาหลอกหลอนอะไรกูอีกไปได้แล้วไปได้แล้ว ดำแค่หิว ดำแค่อยากกินข้าว แต่ลุงย้อย ฆ่าดำทำไม เจ้าดำ เริ่มเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละก้าว ตาแดงๆของมัน ได้จ้องมาที่ลุงย้อย แล้วเจ้าดำ ก็กระโดดเข้าใส่ ขบเคี้ยวเข้าที่คอของลุงย้อย แล้วลากเขาลงไปที่บ่อน้ำลุงย้อยตกใจตื่นขึ้นมา เหงื่อแตก หัวใจเต้นแรง พร้อมหายใจที่หอบมาก หมามันยังจะกล้ากลับมาหลอกกูอีกนะ กูไม่กลัวหรอก กูจะฆ่ามึงกูก็ฆ่ามึงได้อีก แต่ในใจลึกๆของลุงย้อยนั้น เขาเริ่ม รู้สึกกลัว และ อยากดื่มเหล้าให้มากขึ้น เพื่อให้ลืมทุกอย่าง2 วันผ่านไป ลุงย้อยเริ่ม เห็นเจ้าดำบ่อยขึ้น ตอนเช้า เขาเห็นเจ้าดำ เดินเงียบๆข้างทางไปตลาด แต่พอหันกลับไปดู ก็ไม่มีอะไร ตอนเที่ยง เขาเห็นเจ้าดำนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน มองมาที่เขาด้วยสายตาเศร้าๆแต่พอเขาเดินไปดูใกล้ๆมัน ก็ไม่มีอะไร ตอนเย็น เขาก็เห็นเจ้าดำ ยืนมองผ่านหน้าต่างห้องครัว ตาแดงก่ำเหมือนดังในฝัน ไอ้หมาเวรเนี่ยตายแล้วยังจะมาหากูอีก งั้นกูจะจัดมันอีกรอบ ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของลุงย้อย ป้าสมปองแกพูดว่า
เฮ้ย ลุงย้อยเนี่ย อาการมันไม่ค่อยดีแล้วนะ เห็นมัน พูดอยู่คนเดียวบ่อยๆไม่ไหวไม่ไหว สงสัย มันคงเครียดที่เรื่องฆ่าเจ้าดำ แต่ก็สมควรแล้ว ตีมันขนาดนั้น ตีมันจนตาย
เย็นวันหนึ่ง ลุงย้อย แกเดินเซไปที่ตลาดนัดเพื่อที่จะซื้อเหล้า เขา ก็เห็นเจ้าดำตลอดทาง บางที เจ้าดำเดินข้างหน้า หันมามองเขาแล้วเดินต่อ บางทีเจ้าดำนั่งอยู่ข้างร้านค้า มองเขาด้วยสายตาอันโกรธแค้น บางที เจ้าดำเดินตามเขาอยู่ข้างหลัง เขาได้ยินเสียง ตีนหมาเดินตามทางเขาตลอดทาง ลุงย้อยเริ่มหงุดหงิด หยุดตามกู กูตีมึงแล้ว มึงช่วยไปให้พ้นกูสักที คนในตลาดมองเขาด้วยสายตาสงสาร เขาดูเหมือนคนบ้า ที่เหมือนกำลังพูดกับลมๆแล้งๆ เมื่อเขาได้ซื้อเหล้าเสร็จแล้ว เขาได้เดินทางกลับบ้าน ระหว่างทาง เจอเด็กหนุ่ม3 คนกำลังนั่งเล่นกับหมาจรตัวหนึ่ง หมาตัวนั้น ตัวขนาดเท่ากับเจ้าดำ ขนสีดำเข้ม ในสายตาของลุงย้อยที่เมา เขาได้เห็นเจ้าดำอยู่ที่นั่น เฮ้ย มึงฟื้นมาได้ไงวะ กูตีมึงแล้วไม่ใช่เหรอ เขาพุ่งไปหาหมาตัวนั้นด้วยไม้ไผ่ เด็กหนุ่มตะโกนห้ามลุงว่า เฮ้ยเฮ้ยลุง ลุงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยลุง มึงจะตีหมาไม่ได้นะลุง ลุง แต่ลุงย้อยไม่ฟัง เขาคิดว่าเป็นเจ้าดำที่ฟื้นมาแก้แค้นเขา เขาฟาดไม้ไผ่ใส่ไปที่หมา แต่เด็กหนุ่มทั้ง3 คนได้จับเขาไว้ ปล่อยกู ปล่อยกู กูจะตีมัน กูจะฆ่ามันให้ตาย กูจะตีมัน เด็กหนุ่มทั้ง3 คนโกรธมาก เขาผลักลุงย้อยล้มลง เตะเขาด้วยความโมโหที่เขาทำร้ายสัตว์ ลุงย้อยหัวฟาดฟุตบาท เลือดไหลที่หัว แล้วเขาก็สลบไป หมาตัวนั้นวิ่งหนีไป เด็กหนุ่มทั้ง3 คนตกใจและรีบวิ่งหนีไปด้วย ส่วนลุงย้อย นอนสลบไม่ได้สติ อยู่ที่กลางตลาดนัด เช้าวันถัดมา ชาวบ้านคนหนึ่งพบศพลุงย้อย นอนตายอยู่ข้างทางเดินไปตลาด เป็นท่าทางที่แปลกมาก ลุงย้อย นอนหงายท้อง ลิ้นห้อยออกมายาว น้ำลายผสมเลือดไหลออกจากปาก ดวงตาเบิกค้างแล้วขุ่นขาว แต่ที่แปลกที่สุดคือ ตรงหัวข้างซ้าย มีบาดแผลลึกเลือดแห้งจับตัวรอบๆศีรษะ เหมือนโดนอะไรแข็งๆฟาดอย่างแรง ป้าสมปองแกพูดว่า
มันเป็นแบบเนี้ย แบบเดียวกับที่เจ้าดำเลย ลิ้นห้อย น้ำลายผสมเลือด และบาดแผลที่หัว
น้องมิ้น เมื่อได้ยินข่าว เธอก็รีบมาดู เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่มองศพลุงย้อยด้วยสายตาที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
แม่คะ ลุงย้อย ตายแบบเดียวกับเจ้าดำเลยใช่ไหมคะ
แม่ของน้องมิ้นกอดน้องมิ้นไว้แน่น แล้วก็พูดว่า ใช่ลูก บางที นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า เวรกรรมก็ได้ หมอเวชศาสตร์พิสูจน์หาสาเหตุการตายได้บอกว่า ลุงย้อยตายจากการกระแทกศีรษะกับพื้นฟุตบาท แต่บาดแผลที่หัวมีลักษณะแปลกพิเศษ บาดแผลนี้มันลึกและมีรูปแบบเหมือนถูกของแข็งยาวๆฟาดลงมา แต่ตามพยานเหตุบอกว่า เขาได้ล้มเอง เด็กหนุ่มทั้ง3คนที่เกี่ยวข้องได้ถูกเรียกมาให้ปากคำ เด็กหนุ่มคนที่หนึ่งพูดว่า เราไม่ได้ตีเขาเลยนะครับ แค่ผลักเขาให้หยุดทำร้ายหมา และเขาก็ล้มเอง ส่วนเด็กหนุ่มคนที่สองพูดว่า เขาดูเหมือนเมาและบ้าครับ เหมือนพูดกับหมา เหมือนมันเป็นผี แล้วเขาจะตีมัน ส่วนเด็กหนุ่มคนที่สามพูดว่า พอเราผลักเขา เขาก็ล้มฟาดหัวกับพื้น แต่เราไม่ได้ใช้แรงขนาดนั้นเลยนะครับ การสอบสวนสิ้นสุดลงโดยข้อสรุปว่า ลุงย้อยตายจากอุบัติเหตุ เนื่องจากการเมาแล้วหลอน แต่ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างมีความเห็นที่เหมือนกันว่า เขานั้นได้ตายแบบเดียวกับเขาที่ทำให้กับเจ้าดำนั้นตาย สงสัยจะเป็นเรื่องของเวรกรรมจริงๆ เราไม่ควรทำร้ายสิ่งที่อ่อนแอกว่าเรา เพราะว่าในที่สุดแล้ว สิ่งที่เราทำมันนั้นจะย้อนกลับมาหาเรา ป้าสมปองพูดว่า
คนแก่อย่างข้านะ เห็นมาเยอะแล้วลูก คนที่ทำร้ายสัตว์โดยไม่มีเหตุผล มันมักจะมีจุดจบไม่ดีแบบนี้แหละ
วันที่ฝังศพลุงย้อย มีแต่ญาติที่ห่างไกลมาเข้าร่วม แต่ไม่มีชาวบ้านคนไหนมาเข้าร่วมเลยสักคน หลังจากงานศพจบ น้องมิ้นได้เดินไปที่หลุมฝังศพเจ้าดำ น้องมิ้นพูดว่า เจ้าดำ ตอนนี้ลุงย้อยเขาเสียแล้วนะ เขาไปอยู่ที่เดียวกับเจ้าดำแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้ เจ้าดำยังโกรธเขาอยู่หรือเปล่า ลมได้พัดผ่านใบไผ่ได้เอ็นแกว่งเบาๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตอบเธอกลับมา แม่น้องหมินได้เดินมาหาลูก ลูกจ๋า มาเถอะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว แม่คะ หลังจากนี้ จะไม่มีใครทำร้ายหมาแมวในหมู่บ้านอีกแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีแน่นอนลูก และถ้าเกิดมีใครจะทำร้ายพวกมัน เรา จะไม่ปล่อยให้เขาทำ เพราะเรา ได้เรียนรู้แล้วว่าการปล่อยให้คนใจร้ายได้ทำตามอำเภอใจ มัน จะนำมาซึ่งความโศกเศร้าให้แก่ทุกคน แม่ลูกเดินกลับบ้านไปด้วยกัน ขณะที่แสงอาทิตย์ ใกล้จะลับขอบฟ้า ในบรรยากาศเย็นสบายของยามเย็น หมาแมวจรจัดในหมู่บ้าน ได้กำลังออกมาหาอาหาร พวกมัน ไม่ต้องกลัวใครอีกต่อไป และถ้าสังเกตดีๆ อาจจะเห็นเงาของหมาตัวหนึ่ง เดินอยู่ท่ามกลางพวกมัน หมาขนดำ ดวงตาใสๆ เดินอย่างสงบและมีความสุข เหมือนในที่สุดแล้ว เจ้าดำ ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านของมันอีกครั้ง เรื่องราวของลุงย้อยและเจ้าดำ เป็นเรื่องที่สอนให้เรารู้ว่าการกระทำของเรานั้น จะย้อนกลับมาหาเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำดี หรือการกระทำชั่ว คนที่ทำร้ายสิ่งที่อ่อนแอกว่าและบริสุทธิ์กว่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ในที่สุดแล้วก็จะต้องเผชิญกับผลกรรมของตัวเอง และบางที การตายของลุงย้อย อาจจะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่เป็นการตอบแทนของจักรวาล ที่ไม่ยอมให้ความโหดร้ายดำรงอยู่ โดยไม่มีผลตอบแทน ส่วนเจ้าดำ หมาตัวน้อยที่บริสุทธิ์ ก็ได้พักผ่อนอย่างสงบแล้ว และจิตวิญญาณของมัน จะอยู่เคียงข้างผู้ที่รักและเข้าใจมันตลอดไป การปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดด้วยความเมตตา เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงของเรา และการที่เราปล่อยให้ความโหดร้ายนี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา โดยที่เรา ไม่จะพยายามที่จะหยุดยั้งมัน ซึ่งนั่น ก็เท่ากับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของความโหดร้ายนั้นด้วย